เขียวยังวะ โคตรร้อนเลยอะ โอ้เขียวเลี้ยวขวาโอ้สวรรค์ของข้า ไปแล้วครับ ไม่ได้นะผม หน้ารถติดไหมไม่ติดนะ ไปทางไหนดีวะเนี่ย เล่นโค้งแม่งเลย ไม่กล้าลงเยอะครับ โค้งทางลงนี่เสียวนะครับ จะเข่าเช็ดพื้นนี่เดี๋ยวกิ้งเหมือนเดิมอีกบรรลัยเลยครับ มอไซค์ไม่เป็นไรมั้งเลี้ยวซ้าย อ้าวติดไฟแดงครับโอ้ สวยชิป มาเจอไฟแดงพอดี อยากจะไปเลนขวาจังเลย คันหน้าไม่มุดขวาไปละ นั่นไงมุดขวาไปละ เขียวแล้วไปแล้วไปครับ โอ้ย เบนซ์นี่ขับโคตรช้าเลย ไฟเขียวครับพี่ขับเร็วๆหน่อยโอ้โหเบนซ์ ขับโคตรช้าเลย พี่วินดูหลังด้วยครับพี่ไม่ดูหลังเลยอะ เปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมา อันตรายเด้อ รปภ.ระวังนะครับโอเค โอ้ฮอส เลี้ยวมาอย่างนี้เสียวเหมือนกันนะเนี่ย มีคนข้ามถนนนะครับระวังนิดนึงครับ กลัวอะไรกลัวคนข้ามถนนกันนั่นแหละครับผม ไปรูไหนเนี่ย ไม่ทันละเดี๋ยวนะ สายนิดนึง ก็ไม่สายหรอกทันเวลาพอดีครับ ไอ้โค้งเมื่อกี้นี่หมดขอบไหมวะ โหไม่หมดว่ะเป็นโค้งลงนะไม่ได้โค้งรับ เอ้ย ไม่ได้โค้งแนวธรรมดาโอเคทุกคนขอบคุณที่ติดตามครับ เฮ้ยลืมกุญแจล็อกดิสเปล่าวะ อ่ะเชี่ยแล้วเอามาเปล่าวะเออเอามาอยู่มั้ง เออ ลืมนี่มันไหลเลยนะ ครับขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ